วันนี้ฉันได้ปัดแอป TikTok และฉันก็เลยได้เห็นคลิปคลิปหนึ่ง ที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเลือกรถ ผ่านทางแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง แต่ตอนเขาจะกดเรียกรถ เขาก็ได้คลิกไปแล้วว่า เขาไม่ขึ้นทางด่วน และทางแท็กซี่ก็ตก ตกลงโอเค และก็มารับผู้หญิงคนนั้นไป แต่พอรับผู้หญิงคนนั้นไปขึ้นรถปุ๊บ ได้ไม่นาน แท็กซี่กลับกลับใจ บอกหญิงสาวคนนั้นว่า ขอโทษนะครับ ขึ้นทางด่วนได้ไหมครับ เสียค่าทางด่วนเพิ่มแค่ห้าสิบบาทเอง และหญิงสาวคนนั้นก็เลยบอกเหตุผลกับแท็กซี่ไปว่า อ๋อไม่ค่ะลุง พอดีหนูไม่ได้รีบค่ะ วันนี้หนูอยากจะนั่งรถแบบชิลๆ หนูไม่ได้รีบ แต่แท็กซี่คนนั้นก็ไม่ยอม แท็กซี่คนนั้นก็เลยบอกว่า ตังแค่ห้าสิบบาทเอง ซื้อเวลา แค่ห้าสิบบาทเนี่ยเอามาซื้อเวลาตัวเองไม่ได้หรอ และหญิงสาวคนนั้นก็เลยพูดว่า อ๋อลุงคะพอดีวันนี้หนูไม่ได้รีบอะนะคะ หนูก็เลยไม่อยากจะซื้อเวลา และหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะซื้อเวลาไปเพื่ออะไร สรุปแล้วเขาก็ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมา และแล้วแท็กซี่เขาก็เลยบอกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นลุงไปส่งไม่ได้ ลุงไม่สามารถไปส่งหนูถึงที่หมายได้ หนู ลุงขอจอดให้หนูลงกลางทางนะ และผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าโอเค เขายอมลงกลางทาง เพราะเขาไม่ต้องการให้แท็กซี่มาเอาเปรียบเขา แล้วหลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยเอาคลิปเขามาโพสต์ลง TikTok แต่พอฉันดูคลิปเขาจบไปแล้ว ฉันงงกับสังคมชาวเน็ตบางคน ที่มันกล้าไปเม้นเหมือนว่าเจ้าของโพสต์เป็นคนผิด เหมือนว่าเจ้าของโพสต์เป็นคนไม่มีน้ำใจ หรือว่าตอนเด็ก แม่พวกมันน่าจะเขย่าหัวพวกมันแรงกันไปหรือเปล่า เกิดมาลูกก็เลยได้โง่แบบนี้ เราอ่านไปดู เราเข้าไปดูและเข้าไปอ่านคอมเมนต์แบบ คร่าวๆนะ แบบแล้วก็ไม่ได้จำอะไรแบบเป๊ะๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรมากมาย แต่เราก็จะเอามาเล่าให้ฟังว่ามันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขียนขึ้นมาว่า ผมเข้าใจทั้งสองฝั่งนะครับ ผมเข้าใจทั้งสองฝั่งเลย แต่สำหรับผมเงินแค่ห้าสิบบาท ผมคิดว่าหากเกิดขึ้นกับผม ผมก็คงยอมจ่ายให้กับลุงแท็ก ให้กับลุง รถรับส่งคนนั้นไป นี่เห็นไหม เขียนข้อความเหมือนโลกสวยนะ แต่จริงๆมันไม่ได้โลกสวยเลยนะเธอ เพราะเธอกำลังจะไปเข้าข้างคนผิดอยู่ และแล้วมันก็ยังมีอีกคอมคอมเมนต์หนึ่งพิมพ์ขึ้นมาอีกว่า คอมเมนต์คอมเมนต์นี้เหมือนมันไม่ใช่ลูกคนเธอ เหมือนมันเป็นลูกสัตว์อะไรที่มีเขาอ่ะเธอ เธอรู้ไหมมันเขียนว่ายังไง มันเขียนว่า ถ้าไม่รีบ ทำไมไม่ไปนั่งรถโดยสารล่ะครับ คอมเมนต์นี้พวกเธอคิดว่ามันเขียนมาแบบโง่ๆแล้วใช่ไหม มันยังมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่โง่ยิ่งอีกกว่านี้อีกนะเธอ ฉันให้พวกเธอคิดว่ามันคือคอมเมนต์อะไร มันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่า ถ้าไม่รีบทำไมไม่เดินกลับบ้านล่ะครับ โอ้ พอฉันเห็นคอมเมนต์นี้แล้ว กลับมาคิดว่า พวกมันคิดกันได้ยังไง คนเขาไม่ได้รีบก็ไม่ได้หมายความว่าคนเขาไม่อยากจะสบาย ฉันอยากจะตอบกลับพวกมันไปนะว่า แบบยาวๆเลยแหละ แต่ TikTok มันไม่ให้เขียนยาวไง ฉันก็เลยไม่ค่อยตอบกลับพวกมันไปเท่าไหร่ แต่ฉันก็มีตอบกลับบางคำนะ อืม ถ้าฉันตอบกลับ ฉันก็อยากจะตอบกลับมันไปทำนองนี้นะ ฉันอยากตอบกลับมันไปว่า ฮัลโหลพี่คะ คุณพี่ตอนเด็กๆ พ่อแม่คุณพี่เขย่าคุณพี่แรงเหรอคะ หัวมันก็เลยไปกระทบกระแทกหรือเลือดมันมาคั่งตรงข้างหน้า พวกพี่เกิดมาพวกพี่จึงได้โง่กันขนาดนี้ หรือพวกพี่กินปลาไม่เยอะ หรือพวกพี่นอนดึกเหรอคะ ฉันก็อยากจะโพสต์ กับพวกนางไปแบบนี้ แต่ TikTok มันให้โพสต์ข้อความสั้น ฉันก็เลยไม่โพสต์ พวกเธอคิดดูสิ มันเอาหัวสมองส่วนไหนมันเอามาคิดมันเอา ไอ คิว หรือ อี คิว ที่จะเอาแบบมาพิมพ์ข้อความแบบเนี้ยมาบอกเจ้าของช่อง TikTok ได้ว่า ถ้ารีบมากก็ไม่ต้องมานั่งรถรับส่ง ถ้ารีบมากก็ไปนั่งแท็กซี่ ถ้ารีบมากก็ไปนั่งรถโดยสาร คือฉันอยากจะบอกว่าฮัลโหล มันเป็นสิทธิ์ของเขาไหม และอีกอย่างหนึ่งเขาไปนั่งรถรับส่ง เขาก็ไม่ได้ต่อราคาอะไร แต่รถรับส่งอ่ะ ลุงคนขับรถรับส่งอ่ะ ในแอปพลิเคชันน่ะ ทั้งๆที่เขาเป็นคนผิด ทั้งๆที่เขาเป็นคนบอก ผู้โดยสารว่า เสียค่าทางด่วนเพิ่มได้ไหมครับ พวก อยากจะฝากไปถามพวกมันนะว่า พวกมันไม่คิดกันเลยเหรอว่า ถ้าลุงไม่พอใจที่จะรับงานแล้ว แล้วไปกดรับงานเขาทำไม ปุ่มกดปฏิเสธก็มีให้กด แต่ทำไมไม่กด แต่ทำไมไปกดรับงานเขา และอีกอย่างหนึ่ง ฉันก็อยากจะบอกไอ้พวกความคิดแบบ พ่อแม่ตอนเด็กๆเขย่าตัวแรงเกินไป หรืออาจจะแบบนอนดึกมากเกินไป หรืออาจจะกินปลาน้อยมากเกินไป ฉันอยากจะบอกพวกนางว่า ที่พวกนางเขียนว่าแค่เงินห้าสิบบาทเอง ถ้าเป็นผมผมจ่ายได้ ฉันอยากจะบอกพวกนางว่า เงินห้าสิบบาทของแต่ละคนมันมีค่าไม่เท่ากัน เงินห้าสิบบาทของพวกเธอมันอาจจะมีค่าแค่น้อยเดียว แต่พวกเธอรู้ไหมเงินห้าสิบบาทสำหรับแรงงานขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งหมื่น หรือ เก้าพัน เขาต้องยืนทำงานกี่ชั่วโมงเขาจึงจะได้ค่าแรงห้าสิบบาท ฉันอยากจะฝากให้พวกเธอคิดนะว่า ก่อนที่พวกเธอจะไปโลกสวยจะไปเห็นใจคนขับรถแท็กซี่ โอ้ยไม่ ไม่ใช่รถแท็กซี่ ก่อนที่พวกเธอจะโลกสวย ก่อนที่พวกเธอจะไปเห็นใจคนขับรถรับส่งในแอปพลิเคชันลุงคนนั้น พวกเธอควรมาเห็นใจผู้โดยสาร เพราะว่าเขาไม่ได้ผิดอะไรเลย และเขาก็กดบอกแล้วในช่องของแอปพลิเคชันมันมีสองช่อง ขึ้นทางด่วนกับไม่ขึ้นทางด่วน เขาก็บอกเป็นตุเป็นตะแล้ว แล้วพวกเธอรู้ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ที่รถรับส่งทิ้งเขาไว้กลางทางแบบนั้น ฉันก็คิดว่ามันไม่เหมาะสม ถ้าพวกเธอคิดว่า เออ ลุงเขาก็พูดดี ลุงเขาก็ปฏิเสธในทางที่ดี แต่พวกเธอไม่คิดถึงหัวอกของคนที่เป็นผู้โดยสารหรอว่า เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะรู้สึกอับอายไหม และเขาจะรู้สึกแบบ ยังไงล่ะ แบบหงุดหงิด หรือรู้สึกแบบนอยไหม ที่ลุง คนขับรถรับส่งคนนั้น ไปพูดอะไรแบบนั้นกับเขา และเธอรู้ไหม พูดแบบเนี้ย พูดวาจาแบบสุภาพเนี่ย มันไม่แตกต่างอะไรกับบังคับคนทางอ้อมนะเธอ เพราะคนเราไม่เหมือนกัน แต่ผู้หญิงคนนี้ที่เขาเอาคลิปเขามาลงก็คือว่า เขาเป็นคนที่ไม่อายไง เขาเป็นคนที่กล้าปฏิเสธไง พวกเธอลองคิดดูนะ ถ้าเกิดเป็นเด็กน้อย วัยรุ่น เขามีเงินสมมตินะ สมมติเป็นเด็กน้อยวัยรุ่น เขามีเงินแค่สองร้อย แล้วเขากดเรียกรถในแอปพลิเคชัน หนึ่งร้อยห้าสิบ และเขาจะเก็บเงิน ห้าสิบ บาทเขาน่ะ เอาไว้กินข้าว แต่รถแท็กซี่คนนั้น ก็บอกเขาว่า เออหนู ลุงขอขึ้นทางด่วนได้ไหม พอดีเส้นทางนั้นรถมันติดมากเลยมันไกล ลุงขอขึ้นทางด่วนได้ไหม หนูเสียค่าทางด่วนเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาท แล้วคุณรู้ไหม เด็กบางคนมันไม่กล้าปฏิเสธ มันก็ต้องยอมจ่ายไป ห้าสิบ บาทสุดท้ายที่พวกเด็กน้อยที่จะเอาไปกินข้าว ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน พวกคุณเข้าใจหรือยัง ฉันก็เลยอยากให้พวกคุณคิดเยอะๆ ไปกินปลาเยอะๆ ก่อนที่พวกคุณจะเขียนอะไรไปเข้าข้างคนขับรถรับส่ง เขาพูดดีอยู่ก็จริงคุณรู้ไหม เข้าใจว่าเขาเล่นกับใจคน ฝากไว้ให้คิดด้วยค่ะ